ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้าสลัดคอสนะคะ แล้วก็คะน้าเคลใบหยิกอะค่ะ เราก็ โรยเมล็ดลงใน กระบะยางรถยนต์แบบง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าสลัดคอสอะค่ะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองนะคะ เราก็จะเอาต้นกล้าเมื่อกี้ค่ะ มาอนุบาลไว้ในถาดเพาะนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้พีทมอสอะค่ะ เราจะใช้เป็นดินที่เราหมักไว้ปลูกผักนะคะ เราก็จะเอามาทำการย้ายต้นกล้าลองดูค่ะ ก็ รอบนี้จะไม่ซื้อพีทมอสนะคะ จะทำการทดลองใช้ดินที่เราหมักไว้ปลูกผักอะค่ะ พอดีมีดินที่หมักไว้นะคะ สวยหรือไม่สวยยังไงนะคะ รอบนี้ก็ทดลองไปก่อนเนาะ รอบหน้าถึงจะแก้ไขอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ไม่ไม่อยากซื้อพีทมอสด้วยค่ะ เพราะว่าเราซื้อมันก็ต้องใช้เยอะอะค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเราซื้อเนาะ เราก็เลยลองเอาดินที่เราหมักไว้นะคะ พอดีมีดินที่หมักไว้นะคะ ก็ลองเอามาย้ายต้นกล้าลองดูค่ะ ปกตินะคะ ค่ะ เราก็จะมาเอาต้นกล้านะคะ ก็จะมีสลัดคอสนะคะ แล้วก็ คะน้าเคลใบหยิกค่ะ เราก็จะเลือกเอาแต่ต้นที่ใหญ่ๆนะคะ ไปลงในถาดเพาะก่อนเนาะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นต้นกล้าสลัดคอสนะคะ ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองนะคะ เราโรยลงแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ เราก็ต้องปล่อยให้เขาโตในกระบะยางรถยนต์นี้แหละค่ะ เพราะว่า เราก็เอาไปไม่หมดนะคะ ต้นกล้าเนาะ พอโตมานะคะ เขาก็จะเบียดกันอยู่แล้วล่ะค่ะ เราก็ต้องได้ทยอยเก็บต้นเล็กๆเขาออกนะคะ ค่ะ เราก็เลือกเอาต้นกล้าสลัดคอสพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอา ต้นกล้าของ คะน้าเคลใบหยิกนะคะ ใบเขาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ คะน้าเคลใบหยิกก็รูปทรงก็จะเหมือนรูปหัวใจนะคะ ใบเลี้ยงเขาเนาะ ส่วนสลัดคอสก็เป็นใบยาวๆเรียวๆค่ะ แล้วก็โรยเมล็ดแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้อง ไม่ต้องหาพีทมอสให้ยากนะคะ ถ้าใครจะแยกต้นกล้าก็ได้ค่ะ หรือว่าไม่แยกต้นกล้านะคะก็ได้นะคะ ก็ให้เขาโตพอที่จะเอาไปลงปลูกถึงจะ แล้วก็เคลค่ะ เราก็จะรวมกันมาเลยนะคะ ส่วนอันไหนเป็นคะน้าเคลใบหยิกนะคะ เราก็จะใส่ในถาด คะน้าเคลใบหยิกนะคะ แล้วก็สลัดคอสเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะรดน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้บัวรดน้ำค่ะ เพราะว่า รูของบัวรดน้ำของเราก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ เวลาไปกระทบกับต้นกล้าสลัดคอสนะคะ ก็จะทำให้ต้นกล้าล้มนะคะ แล้วก็ช้ำเนาะเราก็ ว่าใบก็จะออกเหลืองๆอะค่ะ ก็ไม่ทราบว่าสาเหตุอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่มีเวลาย้ายต้นกล้าเลยนะคะ เดี๋ยวรอเวลาเราว่างๆค่ะ เราถึงจะมาทำการย้ายต้นกล้ากันค่ะ